ครับลูกค้าทุกท่านสวัสดีครับคุณแมม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมที่ดินทำเลทองนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สมุทรปราการนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะทำเลดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้พามาเที่ยวสมุทรปราการกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ช่อง NW Real Estate 78 นะคะ จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาเที่ยวที่สมุทรปราการนะคะแบมจะพาไปชมที่ดิน 2 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวานะคะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ แล้วจะบอกว่าสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยค่ะ
ใช่ครับผม
จากจุดนี้นะคะเราออกมาจากปั๊มเอสโซนะคะ จะเหลือการเดินทางอีก 1.8 กิโลเมตรเท่านั้นหรือว่า 3 นาทีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ
ใช่ครับตอนนี้เข้าสู่อบตบางเสาธงแล้วนะครับผม
ไปถึงที่ดินแล้ว ค่ะ
ทางด้านขวามือที่เห็นสูงๆนี่คือทางด่วนบูรพาวิถีนะครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราก็มาเส้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราผ่านโคมัตสุนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ เราตรงต่อไปนะคะ
ใช่ครับตรงต่อไปจากจุดนี้นะครับถึงแปลงที่ดินนะครับประมาณแค่3นาทีเองค่ะ
3 นาทีก็คือ 1.4 กม.เราผ่าน
1.4 กม.
CTOA ค่ะ ทำเลดีมากๆนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวานะคะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ และราคาคุ้มมากๆเลยนะคะ
ว้าวทำเลนะครับทำเลเนี่ย่โอ้โฮทำเลดีมากๆเลยนะครับผม
ใช ถูกต้องค่ะ ก็คือเราเนี่ย จะ พาลูกค้าไปชมพร้อมๆกัน
ใช่ครับ
กับ เราด้วย
ใช่เลย
<laughs>
วันนี้เราก็
ไปชมพร้อมกัน
มาพร้อมกับลูกค้าเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เรา ออกเรามาจากนครราชสีมานะครับเมื่อวานซืนใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะมาถ่ายคลิปวิดีโอรีวิวที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ
ก็ ได้ครับ
ตอนนี้เราผ่านวาโก้นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็คือแถวนี้จะเป็นโรงงานอะไรเยอะแยะมากมายเลยบริษัทแล้วก็ S&P นะคะเนี่ยตรงนี้เป็น S&P เป็นป้าย S&P อยู่ตรงนี้นะคะ เจ้าของบอกว่าให้เราชิดซ้ายไว้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
อือฮึ
ประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าของเราตามพิกัดเนี่ยพาเราไปทางไหน อันนี้ Summit Group ด้านซ้ายมือเป็น Summit Group นะคะ Summit Group ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
นี่ข้ามคลองนะครับเขาเรียกว่าบางกระเทียมนะครับผม
คลองบางกระเทียมนะคะ คลองบางกระเทียม
ครับแล้วก็
ถนนเส้นนี้เป็นถนนอะไรคะพี่นะ เส้นนี้ที่เรากำลังขับรถอยู่นะคะ
เส้นนี้ก็เป็นเส้นเลียบนะครับบูรพาวิถีนะครับผม
อ๋อเป็นเส้นเลียบบูรพาวิถี
ใช่ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราจะเจอปั๊มเชลนะคะ
นี่ครับก่อนถึงปั๊มเชลนะครับจะมีซอยอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลี้ยวทางด้านซอยนี้เลยนะครับผม
โอเค เลี้ยวทางด้านซอยนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ก็คือก่อนถึงปั๊มเชลให้เลี้ยวซอยที่มีป้าย PT Auto Tag Tag หรือ Tech
ใช่ครับ
Auto Tech นะคะ
ใช่ครับวิ่งมาแป๊บเดียวนะครับก่อนถึงตรงสะพานนะครับเราก็ถึงแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ ถึงแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ฉะนั้นเนี่ยคือใกล้ทางด่วนบูรพาวิถี
ใกล้มากๆ ใช่ครับผม
ถูกไหมคะเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยครับข้างหน้าเห็นไหมครับเห็นตัวบ้านไหมคะ
โอ้โห ค่ะ เนี่ยใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นบ้าน โอ้โห ก็คือ
ใช่ครับผม
ปั๊มเชลเลี้ยวซ้ายเลย ก็คืออยู่ใกล้ทางด่วนบูรพาวิถี อันนี้มันจะบอกว่าทำคอนโดได้เลยสบายมากๆเลยนะ
ใช่ครับผม
นี่ไง มีร้านค้าเนาะ เขาก็จะเป็นให้ชงให้เช่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันนะคะ ตรงนั้น เดี๋ยวแหม่มบอกก่อนว่าอันน่าจะเป็นตรงนี้แหละ ถูกแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวเราลงไปดูแปลงที่ดินพร้อมกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับน้องแมม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินทำเลทองนะคะ อยู่ที่ตำบลบางเสาธงนะคะอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ว้า
โอ้พี่นัทเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามา
ว เมื่อกี้เรามาจากปาเมโซนะครับวิ่งมาแป๊บเดียวถึงแล้วครับผม
ใช่ แป๊บเดียวใช่ค่ะ ก็คือที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ 2 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวานะคะ อยู่บนทำเลที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ทั้งมหาวิทยาลัยนะคะ ใกล้สนามบินนะคะ แล้วก็ใกล้เมกะบางนาด้วยที่สำคัญตรงนี้เขาเรียกว่าถนน
โอ้
บางนา - ตราดนะคะ
อะไรครับหรือถนนเทพรัตน์นั่นเองนะครับ
ห่างแค่ ใช่ห่างแค่ 200 เมตรเท่านั้นเอง
ใช่ครับผม
ส่วนบริเวณข้างบนอันนั้นจะเป็นถนนทางด่วนบูรพาวิถีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่เรามาจากรามอินทราเนาะเดี๋ยวมันจะพาไปดูที่ดินข้างในกันดีกว่านะคะว่า ในแปลงที่ดินมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวชมให้จุใจเลยนะคะ ภาพและเสียงอาจจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ตอนนี้เราถ่ายประมาณเสียงอาจจะชัดอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับผมตอนนี้ประมาณใกล้ประมาณ5
แต่ว่า
โมงครึ่งอะครับ
5:30นะคะ ฉะนั้นก็ถ้าลูกค้าต้องการความชัดเจนกว่านี้ลูกค้ามาดูได้ด้วยตัวเองจะดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวแหม่มส่งต่อคลิปที่มาถ่ายทำที่สถานที่จริงให้ลูกค้าดูก่อนเริ่มต้นเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงต้นไทร เนี้ยเป็นแนวเขตของแปลงที่ดินนะคะ อันนี้คือเป็นแนวเขตแปลงที่ดิน 2 ไร่ 1 งาน 7 ตารางวานะคะ ขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราไปสำรวจมาแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวมันจะพาไปดูพร้อมกัน ส่วนบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ก็คือถนนบางนา - ตราด หรือว่าถนนเทพรัตน์นั่นเอง ก็ห่างจากถนนเส้นนี้ประมาณแค่ 200 เมตรนะคะ แล้วเราก็มองเห็นทางด่วนบูรพาวิถีอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่าทำเลเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ด้านหน้าก็กว้างมากพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ครับ
กว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของด้านหน้านะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยเราจะมีร้านค้านะคะอยู่ 3 ร้านให้เช่านะคะ ตรงนี้นะคะ
ใช่ครับก็มีร้านค้านะครับให้เช่าอยู่ประมาณ3ร้านนะครับผม
ใช่ค่ะ มีร้านค้าให้เช่านะคะ 3 ร้าน แล้วก็ เข้ามาข้างในเนี้ยจะเป็นประตูนะคะ แต่เดี๋ยวแม่จะพาไปดูแนวเขตตรงนู้นก่อนนะคะ
ได้ครับ
แล้วตรงเนี้ยเขาเรียกว่าคลองบางกระเทียม
ตรงนี้คือคลองบางกระเทียมนะครับผม
ใช่ คลองบางกระเทียมนะคะ บริเวณนี้ก็คือเราจะมี กำแพงนะคะ ที่เป็นจุดแนวเขตอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูบริเวณนี้ได้เลย
นะครับทำเลดีมากเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นคลองบางกระเทียมนะคะ เนี่ยอากาศดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับอากาศดีมากเลยนะครับผม
อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่ในสมุทรปราการนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนั้นนะคะ จะเป็นแนวเขต ที่ สำหรับแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะด้านหลังมีมะละกอ
ใช่ครับแนวเขตนะครับติดกับคลองชลประทานนะครับตรงนี้นะครับผม
ใช่ เป็นคลองบางกระเทียมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือแนวเขตข้างหลังนี้นะคะ
บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ
ใช่
ก็น้องแหม่มคะสำหรับในพื้นที่นะครับก็มีตัวบ้านนะครับ
ใช่ อุ๊ย
แล้วก็ห้องเช่านะครับเป็นธุรกิจห้องเช่านะครับผมแล้วก็
เกือบตกหลุมค่ะ
รู้สึกว่าจะเป็นธุรกิจจอดรถด้วยนะครับผม
ใช่ ตอนแรกเนี่ยที่เราทราบข้อมูลจากเจ้าของบ้านนะคะ เราก็ทราบคร่าวๆนะคะว่ามีบ้านพักอาศัยนะคะ แล้วก็จะมีห้องเช่านะคะ มีร้านค้า แต่ว่าตอนนี้เรามาเพิ่มอีกก็คือมีธุรกิจให้เช่ารถด้วยรายเดือน
ว้าว ครับผม
นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นรั้วนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ เนี่ยเป็นบ้าน1หลังนะคะ
อันนี้คือ
ในที่ดินเนี้ยจะมีบ้านทั้งหมด3หลัง
นะครับที่ตัวบ้านนะครับ
ใช่ ตัวบ้านเนี่ยมี3หลัง อ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาข้างในกันดีกว่า เราก็จะเข้ามาข้างในกันตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูแบบนี้นะคะ เป็นประตูปิดแบบนี้
นะครับก็คือเป็นประตูนะครับบานเลื่อนนะครับเข้าตัวหน้าบ้าน่นะครับผม
ใช่ ใช อันนี้เป็นบ้านหลังแรก อันนี้เป็นบ้านหลังที่1นะคะ มีมะม่วงด้วย มีมะม่วงอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังแรกนะคะ เป็นบ้านอยู่อาศัยหลังแรก แล้วก็พอขวามือก็จะเป็นร้านค้านะคะ เป็นร้านค้าจะ
เป็นร้านค้านะครับ
มีอยู่3ห้องด้วยกันนะคะ อันนี้จะเป็นร้านค้า และถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยอีก1หลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่อาศัย1หลังนะคะ ตรงนี้
ใช่ครับผมก็เป็นบ้าน
ใช่เป็นบ้านอยู่อาศัย
ที่ให้เช่านะครับทางเจ้าของนะครับ
ใช่ ตรงนี้เป็นห้องเช่าด้วยห้องเช่าเนี่ย
ปล่อยให้เช่า แล้วก็ตรงนี้ห้องเช่าเท่าไหร่นะครับ
ด้านหน้ามี9ห้องนะคะ แล้วก็ด้านหลังอีก3ห้อง
อ๋อ ด้านหน้า9ห้องนะครับด้านหลัง3 ห้อง
ใช่แล้วก็ด้านหลังอีก3 ห้องนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราตรงมาเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
ซ้ายขวาเนี่ยก็คือจะเป็นที่จอดรถให้เช่ารายเดือนนะคะ
อ๋อตรงนี้เป็นธุรกิจจอดรถนะครับให้เช่าประมาณรายเดือน้นะครับผม
นี่ค่ะ ใช่ อันนี ไม่ใช่รถเจ้าของบ้านนะ เป็นรถของลูกค้าเนี่ยค่ะทั้งหมดเลยเนี่ยซ้ายมือตรงนี้
ลูกค้านะครับผม ก็คือกลุ่มลูกค้านะครับจะอยู่ด้านข้างในนะครับซึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่สามารถนำรถเข้าไปได้นะครับผม่
ใช
ก็ได้มาจอดตรงนี้นะครับเป็นที่เช่าจอดนะครับผม
ถูกต้องค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบลูกค้ามาเช่ารถนะคะ อยู่ตรงแถวนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในดีกว่า แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ตอนแรกที่เราถามเจ้าของนะคะว่าตรงนั้นน่ะเป็นอะไรก็คือเป็นโกดังสินค้านะคะคือแถวนี้เป็นเหมาะกับการแบบทำโกดังสินค้านะคะ
โอ้
คือแล้วแต่ธุรกิจของผู้ซื้อเลย เพราะว่าแบบจะบอกว่าทำเลแบบอย่างเงี้ยเลยทำเลดีมากๆ คือใกล้กับถนนใหญ่อะค่ะ ใช่แล้วก็บริเวณตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านอยู่อาศัยด้วยนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะ
อืมมีบ้านอยู่อาศัยประมาณหนึ่งหลังนะครับผม
ตรงนั้น ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยแล้วรูปแปลงก็สวยงามด้วยนะคะพี่นัทก็คือเป็นสี่เหลี่ยมเลยเนาะ
ใช่ครับรูปแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสวยงามเลียบไปกับคลองนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ อืมใช่แล้ว
แล้วก็ติดถนนนะครับเทพารักษ์นะครับผมเทพรัตน์นั่นเองนะครับผม
ค่ะ เทพรัตน์หรือว่าบางนา - ตราด
ใช่ครับผม
แล้วก็อยู่ใกล้กับทางด่วนบูรพาวิถีนะคะก็คือห่างจากถนนบางนา - ตราดหรือว่าถนนเทพรัตน์เนี่ยประมาณ200เมตรเท่านั้นเองแล้วว่าที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ใกล้กับสนามบินนะคะแล้วก็อยู่ใกล้กับเมกะบางนาอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนะคะ เอแบค ด้วยนะคะก็คือการเดินทางแบบสะดวก
ว้าวไกลมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วก่อนที่จะมาถึงแปลงนี้ก็ผ่านอะไรนะคะผ่าน หลายอย่างมากเลยเป็นทั้งอะไรนะปั๊มน้ำมันก็เยอะนะคะ
ใช่ครับ
ของเราเนี่ยจะเลี้ยวก่อนถึงปั๊มเชลก็คือให้เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ
ใช่ครับผมเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับ
เลี้ยวซ้าย 200 เมตรก็เจอที่ดินแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตรงบริเวณนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีที่เหลือเฟืออีกนะคะ
โอ้โหยังมีที่มากมายเลยครับผมแล้วก็คือน้องแมมคะ
ใช่เหลือเฟือ เหลือเฟือมากๆค่ะ
ก็ที่ดินนะครับเป็นรูปแปลงนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีกำแพงล้อมรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ ถูกต้องมีกำแพงล้อมเรียบร้อยแล้วนะคะด้านหลังก็จะมีแบบปลูกเป็นกล้วยนะคะแบบนั้น ด้านหลังจะปลูกเป็นกล้วยเอาไว้ประมาณนี้เลยคือทำเลดีมากๆทำเลดีมากๆแล้วก็คือเหมาะกับการซื้อเพื่อลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นโกดังสินค้าหรือว่าคลังสินค้าหรือว่าจะเป็นแบบที่พักอาศัยแบบเป็นหอพักคอนโดอะไรได้หมดเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้าน ที่เป็นเจ้าของบ้านเดิมนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วนะคะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยค่ะแต่ไหว้ศาลนิดนึงโอ้มีต้นอะไรเนี่ยพี่นัทโอ้อยู่ใกล้สนามบินนะคะสะดวกมาก
ต้นหมากนะครับผม ก็คือจุดเด่นของที่แปลงนี้นะครับใกล้
ๆใช่
ถนนใหญ่นะครับใกล้สนามบินนะครับใกล้สถานที่ศึกษานะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหทำเลดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
เหมาะกับการพัฒนาอสังหามากๆเลยนะครับ
ถูกต้อง
แล้วก็เรื่องราคาเนี่ยครับไม่แพงเลยนะครับผม
ไม่แพงราคาถูกมากๆเลยเพราะว่าเราลดราคาให้อยู่นะคะตอนนี้หากลูกค้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะโทรหาแหม่มได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638412188 นะคะหรือว่าจะ add ไลน์ ID 0638412188 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าติดตามทางเพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะทางช่องทาง YouTube ทาง Facebook ก่อนนะคะแล้วก็จะเป็น YouTube ของเราก็คือชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่ครับผมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับจากแปลงด้านหลังนะครับไปสู่ด้านหน้านะครับผมก็ เป็น เขาเรียกว่าธุรกิจนะครับที่พักนะครับแล้วก็ที่จอดรถนะครับผม
ใช่ค่ะ
มากมายเลยนะครับผม
คือมีทั้งห้องเช่า ห้องเช่าเนี่ยมี 12 ห้องนะคะ มีบ้านอาศัย 3 หลังนะคะ แล้วก็จะมีเป็นร้านค้า 3 ห้องด้านหน้านะคะ และให้เช่าที่จอดรถรายเดือนด้วยค่ะ ก็คือธุรกิจนี้คือแบบว่ามาสานต่อหรือมาเพิ่มมาพัฒนาต่อได้อีกมากๆเลย เยอะมากๆเลย เพราะว่าเป็นทำเลทองอยู่แล้ว คือใกล้ถนนใหญ่มากๆ แค่ 200 เมตรนะคะ ประมาณนี้ หากลูกค้าสนใจอย่างที่แจ้งไปนะคะก็ติดต่อสอบถามแบบได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็สำหรับที่ดินแปลงนี้ถ้าลูกค้าต้องการข้อมูลนะคะก็
ได้ครับ
add ไลน์เบอร์ 0638412188 นะคะเพื่อขอโฉนดนะคะขอพิกัดนะคะขอรูปภาพที่ดินเบื้องต้นได้เลยนะคะแหม่มก็จะส่งให้เพื่อลูกค้าจะได้พิจารณาเป็นเจ้าของนะคะเพราะว่าตอนนี้แบบทำเลดีมากๆนะคะแบบมีความรู้สึกว่าแหม่มอยากจะส่งต่อให้กับลูกค้าที่มองเห็นศักยภาพของที่ดินแปลงนี้ มากๆเลยนะคะ
ได้ครับ
ใช่
ครับผมถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อคุณแหม่มมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมและคุณแหม่มนะครับต้องขอตัวไปก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ระวางครับได้โฉนดก็ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับผม
ได้ค่ะอันนี้ขอแถมอีกนิดหนึ่งนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ
ได้ครับ
จุดจอดรถให้เช่านะคะคือเขาก็จะทำประมาณนี้ค่ะแต่ว่าอุ๊ยมีรถให้เช่าเป็นสิบๆคันเลยนะรายเดือน
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผมเนื่องจากว่าตรงนี้นะครับเป็น
ใช่รายเดือน
จุดที่สำคัญนะครับก็คือว่า อยู่ก่อนเข้าหมู่บ้านนะครับภายในนะครับ
ใช่ค่ะข้างในเหมือนเขาเป็นซอยตันเนาะ
ซึ่ง ใช่ครับซึ่งข้างในเป็นหมู่บ้านนะครับข้ามคลองไป่ก็เป็นซอยไม่มีที่จอดนะครับ
ใช ใช่เขาก็เลยต้องมาจอดตรงเนี้ย
ตรงจุดนี้ก็เลยทำธุรกิจจอดรถได้นะครับโอ้โหได้กำไรงามเลยนะครับเหมาะมากๆเลย
ใช่ เหมาะมากๆเลยนะคะทำเลดีเราดูแค่นี้ก็ได้ค่ะว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่ต้องการที่อยู่อาศัยอะเยอะไหมเยอะนะดูจากรถที่มาขอเช่าตรงเนี้ยค่ะแบบหลายสิบคันเลยนะคะเนี่ยมาเช่าจอดตรงเนี้ยค่ะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตรงเนี้ยมีทำเป็นทำเลที่ต้องการเขาเรียกว่าผู้อยู่อาศัยอะต้องการอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าเป็นหอพักนะคะหรือว่าจะเป็นคอนโดก็ได้นะคะ ก็รอผู้มาพัฒนาต่อนะคะรอผู้ซื้อมาพัฒนาต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะไปถ่ายทำกันที่ไหนนะครับกด
ค่ะ
Subscribe กดติดตามเราเลยนะครับแล้วก็เราจะนำพาทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านไปชมที่ดินแปลงสวยๆราคาถูกๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ